เอ๊ะ เราเปิดได้ไหม
เพลงเมื่อกี้อะคะ เปิดได้ป่ะคะพี่พงษ์ไม่ปิวมั้ง
ฮะ
ไม่ปิวพี่พงษ์บอกเปิดได้
ไอ้ไม่ปลิวไม่ปลิวหรอกแต่ว่าจะเราจะปลิวหรือเปล่า คือคำอ่ะ
เราเอาแบบเอาแบบตูดตูดตูดมาแล้วไหมคะ
ฮะ
ตูดตูด
มันก็ไม่ได้อารมณ์นะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าถกเถียงกันเหลือเกินท่านผู้ชม อ่าคนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ แต่มีไอ้นั่นนะคะไอ้นั่นมีนะคะไอ้นี่ก็มีนะคะ ไอ้นั่นแหละท่านผู้ชมฮะ คือไม่เอาไม่เอา ตัดใจตัดใจ
อืมนี่คุณผู้ชมบอกว่า
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
หมอลำซิ่งทางอีสานก็เป็นแบบนี้ทุกที่ครับ
นี่ไงถึงอยากฟังความเห็นนะ
อืม
ใช่ไหม หมอลำซิ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อ่ะ
คุณผู้ชมช่วยแต่งเนื้อเข้ามาบอกคนรวยมีบัตรคนจนนะคะ
ฮะ
คนรวยมีบัตรคนจนนะคะ
กินน้ำก่อน นี่ผมก็ไม่เข้าใจ เอ่อ จะมาเป็นสปอนเซอร์เพื่อ นี่เขาของแทบจะไม่พอขายอยู่น้องไบรท์ ขาดตลาดอยู่นะเนี่ยจะบอกให้
ค่ะ อิชิตัน
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก็คือ อิชิตันน้ำผึ้ง นี่
แล้วก็มีน้ำด่างอิชิตันที่อยู่หน้าไบรท์หน้าพี่ยุทธคืออิชิตันน้ำผึ้งค่ะส่วนหน้าไบรท์คือน้ำด่างอิชิตัน
น้ำผึ้ง
น้ำด่างอิชิตัน พี เอช Plus นี่ค่ะสูตรผสมสารสกัด ซี บี ดี หอมอร่อยผลิตด้วย Japan Technology น้ำด่างผสม ซี บี ดี นี่เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศนะคะ ซีบีดี
คือ
ก็คือช่วยเพิ่มคุณสมบัติในการนอน
คือไม่มี ที เอช ซี
อืม
ที เอช ซี ที่จะไม่เกิดความมึนเมาไม่มี ที เอช ซี ไม่มีส่วนผสมใดๆของกัญชาคนไปเข้าใจผิด
ค่ะ
แต่ได้กลิ่นนะกลิ่นมันเขียวๆสักหน่อย มันเป็นซีบีดี
มันหอมหอม
น้องไบร์ทเนี่ยเห็นไหมนี่
หอม
ท่านผู้ชมยายไบร์ทนี่เป็นอย่างนี้ชอบมากกินก่อนนอน
ใช่
ใช่ไหม
ช่วยลดการปวดการอักเสบด้วยค่ะเวลากินมันปวดตรงนั้นปวดตรงนี้มันจะได้ไม่
อย่างนั้นเหรอ คิดไปเองเปล่า
เราชอบปวดหลังปวดไหล่ปวดอะไรลดความเครียด
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้มีส่วนผสมใดๆของกัญชานะคะแล้วก็ไม่มีสาร ที เอช ซี ค่ะเป็น ซี บี ดี นะคะ
อืม
อืม
นี่ความเห็นส่วนใหญ่ตอนนี้บอกมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลยนะ
อืม
คืออันนี้ส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมอยากจะฟังความคิดความเห็นสักหน่อยขึ้นมาสิ
อ่า
ขึ้นมาเลย
เออใช่คุณผู้ชมบอกทางอีสานหมอลำซิ่งแบบนี้
ไม่ใช่ขึ้นคอมเมนต์ขึ้นเนื้อมาเอาแบบที่ เซ็นเซอร์แล้ว
<laughs>
ท่านผู้ชมรู้อ่ะส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่คุณผู้ชมบอกหมอลำซิ่งทางอีสานแบบนี้ล่ะค่ะอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียด
ไอ้เรื่องหายปวดนี่เป็นความรู้สึกของน้องไบร์ทเองผมไม่ได้ยืนยันนะ
เนี่ยเขาบอก
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อลดช่วยลดการปวดอักเสบ
อืม
นี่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 
มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะแต่ฮินะ นะคะ
เอาตอบ
ลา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 เอาผู้ใดนี่เอาผู้ใดนี่เอาผู้ใดนี่ฉันมันเป็นตาชีแค่น้อยเออลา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 เออมันถือกูอีลิชะลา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  คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีนะคะแต่ฮินะคะ
เอาตอบ
ลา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 
ก็ประมาณนี้อ่ะท่านผู้ชม นี่มันเห็นจริงๆนี่อยู่ดีๆมันพรวดขึ้นมาให้ดู
อืม
ปอนณัฐวุฒิสกิดใจนี่บอกไม่ได้โลกสวยแต่ทนไม่ไหว
อืม
ก็ประมาณว่าปริญญาไม่มีแต่มีกีนะคะแต่มีกีนะคะ ปริญญาไม่มีแต่มีฝอยนะคะ แต่มีฝอยนะคะประมาณนั้นน่ะ ท่านผู้ชม เรื่องนี้ เป็นที่ถกเถียงกันในแวดวงพอสมควร
อืม
น้องไบรท์
ค่ะอย่าง
คือเราไม่ได้ตั้งใจเข้าไปดูหรอกมันโผล่ขึ้นมาให้เราดู
ใช่ เพราะมันกลายเป็น viral อะค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเราย้อนกลับไปมันตั้งแต่ปีสามเก้านะ
ใช่ค่ะ คือเพลงนี้ขับร้องโดยคุณเดือนเพ็ญเด่นดวง เป็นอดีตแชมป์ลำซิ่ง งานกาชาดกาฬสินธุ์ประจำปี สองห้าสามเก้า
อืม
แล้วเพลงนี้ค่ะ ดัดแปลงมาจากเพลงสมองคนจนของคุณมืดไข่มุก
อืม
คุณผู้ชมคงจำกันได้แหละคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
เออ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ นั่นนะคะ
เส้นไม่ใหญ่ไม่โต อะไรนะ
โลไม่มีจะโชว์ แต่งตัวก็ไม่โก แต่ไม่โป๊นะครับ
อันนั้นเขาบอกไม่โป อันนี้บอก ปริญญาไม่มี แต่มีกีนะครับประมาณนั้น แต่มีฝอยนะครับอันนั้นประมาณนั้นน่ะ
อืม
นี่ผมเลี่ยงเต็มที่แล้ว ท่านผู้ชม
ค่ะ
คิดเห็นกันยังไงนี่สำคัญมากเพราะมันก็มีสองฝากฝั่งของความคิดจริงๆนะ
อืม
อย่างปอนณัฐวุฒิเป็นห่วงว่าเด็กๆเขาอาจจะคิดว่าได้ยินแบบนี้แล้วมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ มันเป็นเรื่องปกติในสังคมเหรอเขาพูดกันอย่างนี้
อืม คือ
คุณพ่อคุณแม่หลายคนนี่เขียนเข้ามาบอกเหมือนกันต้องไป
ค่ะ
ว่าเออจู่ดีๆลูกมาพูดตกใจ
ค่ะ
แต่จำนวนหนึ่งก็บอกมันเป็นการละเล่นพื้นถิ่น
ค่ะ เป็นหมอลำซิ่งอะ
นี่ถ้าดูเดือดนี่ถึงขนาดอาห่วงละครก่อนไหมอ่ะ
อ้อ ละครมันมีฉากที่รุนแรงกว่านี้ คำพูดคำจาอะไรมากกว่านี้
อ่า
ค่ะ
ประมาณว่าฉากข่มขืนอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย คุณผู้ชมก็มี
ยังมีอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เกิดเป็นข้อถกเถียงในสังคมท่านผู้ชม อ่าพี่ยุทธคิดคำแทน เอาคิดไปแล้วไง ฮะ เอาให้ใกล้กว่านี้อีก ไม่ได้แล้ว มันใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้ว ท่านผู้ชม เออ
อืม
ดูขำๆแต่อย่าไปสนับสนุนใช่ไหมน้องไว้
อ๋อ คุณผู้ชมบอกว่านี่คือเดบิวต์ เดบิวต์เมื่อตอนปี สามเก้า แต่ขึ้นมาติดชาร์ตตอนปี หกหก เพลงนี้ <laughs> เดบิวต์ปี สามเก้า
มันเยอะจริงๆนะน้องไบร์ทได้เห็นไหม
ค่ะ เห็น เห็น คือไปทุก มันมีทุกที่เลยด้วยนะคะ ทุกสื่อโซเชียลที่เราเข้าไป
เออฝรั่งเขาไม่รู้ไง
ค่ะ อืม
หรือคนจีนก็ดูไม่ออก TikTok เงี้ยนะ หรือจะเป็นทาง Facebook หรือจะเป็นทาง ไอ จี ใช่ไหม ทวิตเตอร์นี่ก็พอมีไหม
ค่ะ มี มี
มีไหม
มี ใบ ใบเห็น ใบ น่าจะ Twitter ด้วยนี่แหละค่ะที่เห็น
คือตอนแรกผมก็แต่ว่าต้องยอมรับนะอันนี้พูดแบบ
ค่ะ
คือ มันเป็นความจริงของชีวิตอะ พอผมฟังทีแรกผมหัวเราะกากเลย
เพราะที่เราฟังมันจะฟังแบบไม่ได้เบลอ มันฟังคำนั้นเต็มๆเลย
อย่าอย่าใช้คำว่าเบลอ
ไม่ได้ดูด
ตืด
ไม่ได้ตูดตูด ค่ะ
อืม อ่าอะไรนะ ไปเรื่องอื่นเดี๋ยวก็หายไปเอาข่าวดีๆเออบางคนก็บอกเดี๋ยวมันก็หายไป
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม พอละพอละหอมปากหอมคออยากได้ความคิดความเห็นท่านนั่นแหละ เป็นเพลงหมอลำสมัยก่อนเราเลือกฟังได้นี่คะแต่นี่ละครตบจูบผัวเมียเสื่อมวันนี้ตอนนี้ยังมีเลย
อืม
อ้าว นี่ยังไง กลายเป็นว่าป๋อนำละครไปเผชิญหน้ากับไวรัลซะแล้ว
<clears throat> ค่ะ แต่ว่าในมุมของพี่ป๋อก็คือ
อ้าว คือป๋อก็มีลูกไง
กังวลเด็กๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวนี้เข้าถึงโซเชียลแล้วพี่ป๋อบอกว่าเด็กๆยังไม่พร้อมเปิดมาดูคลิปกลายเป็นอ้าวนี่เรื่องธรรมดาใครๆก็พูดกันใครๆก็ร้องกันเราร้องบ้างดีกว่าสนุกดีฮาดีแบบนี้หรือ
อืม
อ่ะ
บางท่านบอก เขาโตมาแบบนี้แหละ นี่เขียนมาเลย
อืม
อยู่ต่างจังหวัดก็โตมาแบบนี้แหละมันจะอะไรกันนักหนา
ค่ะ อืม
นี่ คือแต่เราหยุดไม่ได้หรอกน้องไบร์ทสมมติ สมมติเราอยากจะหยุดมัน หยุดยังไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แจ้งไปทางเครือข่ายโซเชียลเจ้าของแพลตฟอร์ม อ่าเขาจะปิดให้ไหม
ไม่ปิดพี่ฮงบอก ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เออ เออแต่เสียงมันดังฟังชัดมากเลยนะ น้องไบร์ท
คือฟังออก
คือน้องไบร์ทเนี่ยฟังแล้วสะดุ้งไหม
ใช่ ก็ตอนแรกตกใจแบบโอ้โหอะไรเงี้ยแต่พอเห็นว่าอ่าหนึ่งก็คือมันเป็นของเก่า
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ปัจจุบันใช่ไหมคะตั้งแต่ปีสามเก้า แล้วก็ด้วยสีหน้าสีตาของนักร้องก็ท่านก็ร้องนิ่งๆอ่ะใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ได้มีท่าทางอะไรประกอบที่มันไปทางนั้นค่ะ
เออ
<chuckles>
คือ คือโลกมันก็เปลี่ยนจริงๆนะน้องไบรท์
อืม
ให้ย้อนกลับไปสิบปี
ค่ะ
สิบปีเท่านั้นเอง ความเห็นส่วนใหญ่จะไม่ใช่แบบนี้
อ่ะ ค่ะ
เชื่อพี่ไหม
ค่ะ
ย้อนกลับไปสิบปี
ค่ะ
ความเห็นส่วนใหญ่ที่ท่านผู้ชมแสดงความเห็นจะไม่ได้ไปทิศทางนี้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ป่านนี้ น้องคนนี้ ที่ประกาศปริญญาไม่มีแต่ไอ้นั่นนะมีไอ้นั่นนะมีเละ
อืม
จะต้องไปหามาแล้วว่าเธอเป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงนี่ตั้งแต่ปีสามเก้า
ค่ะ
นี่ แต่พอยุคนี้ ความเห็นก็ไปในทิศทางอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็ในมุมหนึ่งก็คือ เราต้องอยู่ในโลกแบบนี้ซึ่ง มันก็ต้องใช้วิธีบอกวิธีกล่าวและยอมรับ แล้วก็อยู่กับมันให้ได้อย่างเข้าใจหรือยังไง ท่านผู้ชม
ค่ะ
คือจะหยุดยังไงท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อยสิจะหยุดยังไงสมมติอยากจะหยุด หยุดยังไง หยุดได้ไหม หยุดได้ หยุดที่ตัวเรา เห็นก็ปิด
อืม
มันก็เป็นโทษนั่นแหละ แต่เด็กๆมันก็ต้องยอมรับแล้ววุฒิภาวะก็ต่างกัน
ค่ะ
แต่ถ้าผมเห็นนี่ผมไม่ปิดนะผมดู คือผมโตแล้วไง
อืม
อายุใกล้จะหกสิบแล้ว มันก็ดูอ๋อ
ค่ะ
กากเลยนะตอนที่ดูอะ แต่มันก็ไม่เหมือนกับคุณบอกผมไม่มีลูกไง
ค่ะ ค่ะคุณป๋อมีลูก
ใช่ไหม คนก็ก็เป็นห่วงไงกลัวจะเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ